สวัสดีค่ะทุกคนนะคะนี่พบกับอ้ำค่ะที่กระเทยรีวิวนะคะ ก่อนอื่นเลยวันนี้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ YouTube Channel ก่อนเลยค่ะ นี่จะบอกว่าวันนี้นะคะ เรามาเป็นคอนเทนต์ลองของที่บ้านผีสิงใจกลางพัทยานะคะโอ้ยแบบ มันจะน่ากลัวแค่ไหน เพราะว่ามีหลายช่องเนี่ยแล้วก็หลายคนเนี่ยพูดกันว่าถ้ามาพัทยานะคะต้องมาที่นี่เลย Royal Garden พัทยานะคะใช่ไหมคะท่านท่านหญิงอะวันนี้นะคะ ตามคอนเซ็ปต์ของรายการเลยค่ะ เราจะมาคนเดียวไม่ได้ เราจะมีแขกรับเชิญด้วยเป็นผู้ชาย ให้ควงแขนนิดนึงแบบอ้ายอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ แล้วก็ไปหาแขกรับเชิญอ้ำด้วยว่าวันนี้เขาอยู่ไหน โอเคนะคะไป ลุงพลลุงพล ที่นี่มีหุ่นลุงพลหรือยังคะ ต้องมีนะลุงพลกับป้าแตนน่ะ คุณคุณมากเลยอะ จับได้ไหม สวัสดีค่ะน้องโต้
สวัสดีครับพี่อ้ำครับ
นี่นี่ น้องโต้เคยมาแล้วกับกระเทยรีวิว ตอนที่เป็นเอ่อฝึกภาษากับหนุ่มอีสาน
อ่า ครับผม
โต้เนี่ยเขาเป็นคนที่ขายอสังหาอยู่พัทยานะ
ใช่ครับ
ถ้าใครจะซื้อบ้านเช่าห้องเช่าอะไรคือมากับนางได้เลยเช่าแต่บ้านนะผู้ชายมีให้เช่านะแก
อ่า ครับผม ยินดีอ้าวไม่ใช่และตอนนี้ก็
สาว
มาขายเสื้อผ้าครับ
ยังไง
เป็นเสื้อครับเสื้อเสื้อยืดครับ
เสื้อมือสองใช้แล้วหรือเปล่า
อ่ะมีบ้างครับมีบ้างมีบ้างวันนี้มีมาฝากพี่อ้ำด้วยครับ
ไหนไหนงัดออกมาแล้วงัดออกมาแล้วงัดออกมาแล้ว
เออ เอ้ยนี่นี่ครับ
ขายของขายของอันนี้คือเสื้อให้พี่
ใช่ครับใช่
อืมน้องโต้กลัวผีไหม
มาเลยมาเลย
จะได้รู้ว่าวันนี้ใครจะสาวแตกเราจะไป
ไม่กลัว มาเลย
เล่นกิจกรรมหลายอย่างเลยทำอะไรหลายๆอย่าง
ครับอยากเล่นทุกอย่างเลย
ใช่ไหม
อ่า
เล่นกระเทยยังต้องลองนะวันนี้
<laughs>
แม่ประยาแม่ประยา ฉันจะแจ้งนะลูกเกดตกเปลอ่ะ เอออย่าแกล้งแม่อย่าแกล้งแม่
เฮ้ย
เขากำลังแฮกระบบอยู่
อ๋อ
ใช่กำลังแฮก
อันนี้ก็เป็นฉากหนึ่งในหนังในภาพยนตร์
ใช่กำลังจะแฮกระบบเข้ามาเป็นแอดมินกระเทยรีวิว
อ๋อ <laughs> เมื่อกี้เป็นซูเปอร์สตาร์ใช่ไหมฮะ
ใช่อุ้ยอันนี้
แล้วห้องนี้ก็จะเป็น
เวทมนต์
เวทมนต์นะครับ
เอ้ยนี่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 
พี่อ้ำมีเวทมนต์คาถาไหมของพี่อ่ะ
คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่ แฮร์รี่ เดี๋ยวก่อนถ้าแฮร์รี่ตัวจริงต้องมีนี่
มีอะไรครับ
สายฟ้า
มี
โอ้ยมีมีมี
จริงๆด้วย อะไรเหรอ
กลัว
อุโมงค์สยองขวัญ
ต้อเปิดต้อเปิด
ทางลัดคนขวัญอ่อน คือมันไปได้ทั้งสองประตูเลยใช่ไหมครับ
โอ้ไม่กลัวมันแห่ๆเลยออกมาอีกอ่ะอุ้ยน่ากลัวนะแก เฮ้ยแต่หุ่นอย่างนี้ก็น่ากลัวอยู่เด้อ แต่อย่าขยับนะ ต้องถึงพัทยานี่เคยมาเที่ยวที่บ้างนะ
ยังเลยครับพี่พี่อ้ำชวนนี่คือครั้งแรกเลยผมก็เลยมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะชวนโต้อีกหลายอย่างเลยที่เป็นครั้งแรกอ่ะ
จริงเหรอ
จริงครั้งที่แล้วเรายังบอกว่าไม่ได้อะไรเลยนะแต่ครั้งนี้บอกเลยไม่พลาด
นี่ ครับ พี่ถ้าเป็นในหนังนี่พี่ขาดเป็นท่อนแล้วนะ
Get ready to the countdown.
เอา
พี่อ้ำมันมันขยับได้เลเซอร์อะ
หรอ
เราติดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน ได้แล้ว
ไปไงเร็ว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 
นี่เหรอ
พร้อมกันแต่พร้อมกันหนึ่ง
โนโนโนพร้อมกันนะหนึ่งสอง
สอง เย้
ของลูกค้าทำเวลาไป สามร้อยแปดสิบเอ็ด วิโดนเลเซอร์ไป หก เส้นนะครับ
โอ้เก่งมากเลยอ่ะเป็นไงบ้างโต้วันนี้สนุกไหม
สนุกตื่นเต้นคือ
นี่เพิ่งไปแค่เพิ่งไปแค่หุ่นขี้ผึ้งกับเลเซอร์เองนะ
ตอนนี้นึกว่าครบหมดแล้วเนี่ย
ยังยังที่นี่มีเยอะมาก ripley มีเยอะต่อไป Scream in the Dark นะคะยิงดวงไฟสีเขียวตามจุดต่างๆภายในเครื่องเล่น
ครับ
ครับผมแล้วยิงซ้ำจุดเดิมสามรอบนะครับ
อันนี้เป็นปืนเลเซอร์นะฮะ
ยิงซ้ำจุดเดิมสามรอบถึงจะได้คะแนนเยอะนะครับ
เนี่ย
อ๋ออันนี้เอาไว้ยิงผี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ มานั่งคันนี้มาสามคนหมู่ อ้า เป็นไงบ้างโต้เมื่อกี้
ยังไงดี เดี๋ยวนะ
คือ มันมีให้เล่นหลายอย่างมากแล้วยิงโดนมากๆสีเขียวเมื่อกี้
ครับ โดน
นี่บอกว่าเดี๋ยวอย่างสุดท้ายดิพี่ชวนโต้ไปเล่นนะ
ครับ ครับ
คือ บ้านผีสิงไหวเปล่า
ไหว
ซูมหน้าไปค่ะซูมหน้า
ไหวฮะไหวไหวพี่ไหวเปล่า
ไหวค่ะบอกเลยเฉยๆมากโต้ห้ามกรี๊ดนะเข้าไปข้างในอ่ะ
ไม่กรี๊ดอยู่แล้วพี่ใครกรี๊ดใครกรี๊ดรอดูเลยเอ้ย
แค่นี้ก็ตกใจแล้วอ่ะ กลัวผีจังเลยอะค่ะรู้สึกแบบ หวั่นวิตกอะค่ะว่าเข้าไปอะต้องแบบโดนหลอกแน่เลยอะค่ะ โดนอะไรหลอก น้องก็ต้องกลัวฉันเหรอ เอาละค่ะแล้วตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านผีสิงแล้วนะคะที่ ripley กลัวไหมโต้
ครับผม ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับพี่อ้ำกลัวไหมครับ
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่กลัวแล้ว นี่นี่ผีเหมือนกันนะ
กลัว ผีอะไรฮะ
ผีขนุน
ขอโทษนะฮะ
ทำไมคะ
ผีใบหัว เล่นอะไร
เดี๋ยวเราไปลองกันนะคะเขาบอกว่าที่เนี่ยนอกจากผีที่เขาเตรียมมาแล้วมันมีตำนานด้วยกับห้องพี่สาวจริงๆมันมีตำนานห้องพี่สาวเดี๋ยวคือเขาเขาบอกไม่บอกให้เป็นเซอร์ไพรส์ว่าเข้าไปแล้วจะเจอเอง
จริงเหรอ ครับผม
โอ้พี่กลัวจังเลยโต้เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวปกป้องเองครับเดี๋ยวปกป้องเอง
ไปกันเลยไหมไปกันเลยไหมป่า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 
อ่าโอเคโอเค ครับผม อะไรนะครับ
ความจริงมาก็ต้องนำหน้าเพราะว่าแกอยู่ที่เนี่ย
เดี๋ยวถ้าผมหนำพี่จะไม่ตกใจอ่ะ
อ๋อ
อ่ะ
ถ้าผมหนำพี่ก็ไม่ตกใจอ่ะ
พี่อยากตกใจป่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่พี่ต้องนำ
กลับได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวนะอันนี้ เออ อันนี้คือทางเข้าใช่ไหมครับ ทางเข้าใช่ไหม ดูทางเข้านะครับทุกคนดูนะโอ้โห
โอ้ หล่อนมากแก ฉันกลัวจังเลยค่ะ
อัน อันนี้คือลิฟต์หรือว่าคืออะไรครับคืออะไร
สวัสดี ประตูที่ท่านกำลังยืนอยู่ณขณะนี้ ในอดีตเคยถูกเรียกว่าประตูแห่งความตาย เนื่องจากเป็นประตูที่ใช้ในการขนย้ายศพเข้ามาในโกดังระวังประตูบานนี้จะหนีบนิ้วมือและนิ้วเท้าของท่านศพที่ผ่านเข้าออกประตูบานนี้ใน นิ้วเท้าของท่าน ระวังสะดุด
เอาละทุกคนหยุดก่อนเร็วจับคู่กันมาทีละสองคนเพื่อลงมาถ่ายรูปอย่างเดียว
อย่าหลอกกันเทย
เอาละ
ต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะ
มายืนทางด้านนี้สิ
ไหน
สามสองหนึ่ง เยี่ยม ทุกคนโปรดฟังเราทางด้านนี้ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปทางด้านในนั้นโปรดฟังเรานี่เนื่องจากบริษัทแห่งนี้เคยเป็นของตระกูลผมมายาวนานกว่าหลายสิบปีจนกระทั่งไอ้เจ้าพวก
ค่ะ
กลัวไหมพี่กลัวไหม
ripley เจ้าพวก ripley นั้นได้ซื้อไปโดยที่ไม่ได้รับ
กลัวสิ
ยอมจากทางเรากรุณาเดินกันอย่างระมัดระวังด้วยเอาละในเมื่อทุกคนพร้อมกันแล้ว
กลัว แกอยากออกแล้วอะ
เขาเรียกว่าอะไร
ลำไส้
ฮะ
หัวใจ
ไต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 ที่เจอกระป๋อง
อ๋อตาย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยน้ำกระเด็น
ไปไหนก็ไปจะทำงานต่อ
เฮ้ยเปียกหมดเลยอ่ะ
น้ำอะไรอ่ะ เปิดไฟหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเย็ดแม่มึงคุ้ยคุ้ย
อะไรอ่ะ
ว้าย ว้าย จากกล้องอีดอก
<laughs> เฮ้ย
ก็จะบอก
เฮ้ย
ว่ามันเงียบไป
เฮ้ยยา
เอ๊ะ โอ้ยมัน กว้างอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยดูหลอนๆมากเลยอะตรงเนี้ย
เป็นไงบ้างครับ
กลัวกลัวจริงนะเนี่ย
ผมว่าเราต้องรีบไปแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปไหนอะ
ไม่ได้
เฮ้ยตรงนี้สวยมากเลย
ไม่เอา อุ้ย อ่ะเป็นไรเปล่า
เฮ้ยเป็นไรไหมพี่
ไม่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 
อ่ะอ่ะ
ไม่ยังอยู่ใช่ไหม
ป่ะป่ะป่ะ โอ้ย
ระวังตรงนี้จะมีบันไดนะครับ ค่อยๆเดิน
บันไดนะบันได
บันไดนะครับบันไดนะ
อันถ่ายตลอดปะอัน
ใช่แต่มันไม่เห็นเลยอ่ะ
ว้าว
หลังจากนี้ก็
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้ผมก็รู้
เดี๋ยว
คือแบบ เดี๋ยว ครกรี๊ดตากล้องกรี๊ดหรือหรือว่าโต้กรี๊ด
ไม่มีเลยนะพี่เห็นเหรอพี่เห็นเหรอ
ได้ยินเต็มสองรูหูเลยค่ะ
ไม่ใช่ผมเปล่าเสียงพี่เปล่า
โอเคนะคะตอนนี้เรียบร้อยแล้วน้องโต้เป็นไงน่ากลัวไหม
ครับ น่ากลัวสนุกตื่นเต้นคือครบเลยพี่
มาที่เนี่ยคือครบเลยอย่างที่พี่บอกตอนนี้ซื้อโปรโมชั่นออนไลน์หกร้อยหกสิบหกบาทเล่นได้สามอย่าง
ใช่ ครับ ครับผม ครับ
เฮ้ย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 
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะคนละหลอดเลย
ไหนรอดอยู่ไหน
หลอดอยู่นี่
กินได้เลยเหรอ
ทานได้เลย
โอเค
ทายะอสูร
ตอนแรกนึกว่าเป็นน้ำเกลือ
เออแม่น้ำเหลือง
น้ำเหลือง
มาลองกันได้นะมา
เออ
มาลองอะไร ต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับที่นี่นะคะใครสนใจอยากมาเที่ยวที่นี่ก็มาได้เลยกับ
ครับ
Royal Garden พัทยานะคะ พี่จะสั่นคออีกนานไหมคะ
หนาเนี่ยเมื่อยแล้วเนี่ย
โอเคนะคะฮาโลวีนปีนี้มาเจอกันที่นี่นะคะบอกเลยว่าน่ากลัวสนุกครบรสอย่างแน่นอนวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับการติดตามทุกคนเลยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage นะคะแล้วก็ YouTube Channel ค่ะนะคะคลิกไปเลยคำว่ากระเทยรีวิว
อ่า
เรามีคลิปอัปเดตทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนไหนพูดซิกระเทยรีวิว
กระเทยรีวิว
โอเคนะคะนี่ฝากไว้ด้วยนะคะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิวเย้ นี่นี่